โอเค มาดูตัวอย่างข้อนี้ครับ พี่อัญเชิญ step มาแล้วเรียบร้อย ที่รักเราแยกคู่ก่อนเนาะ เอ็ม เอ็น จะคู่กับใครครับ เอ็ม เอ็น ดิครับ จึ๊บ จึ๊บ เอ็ม เอ็น ก็ต้องคู่กับ เอ็ม เอ็น นะครับ โอเค อ่า อัญเชิญ หุยใครใครใครทำง่ายกว่ากันเนี่ย คลอรีนง่ายกว่า ทำไม่มี O ก่อน เอาคลอรีนมาทำก่อน มันไม่มี O มันง่ายกว่า อ่ะ ต่อไป เอาคลอรีนก่อน เอาคลอรีนก่อน ทำแบบง่ายๆก่อน ไม่มี O ชีวิตที่มันง่าย ไม่มี O อ่ะ เหมือนเดิม step ที่หนึ่ง ดูธาตุ step ที่หนึ่งมองธาตุ ตรงนี้มี Cl สองตัว Cl ห้อยสองคือ Cl สองตัว อันนี้มีหนึ่งตัวเราเติม ใส่เลข ใส่เลข น้องครับ น้องครับ Cl มีสองตัวดีมากจะใส่เลขสองจ้า อ่ะ ใส่เลขสองดีมากครับ อ่ะ อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สอง e ลบ step ต่อไป O ไม่มีข้าม H ไม่มีข้าม ประจุ อ่ะ ประจุมองก้อน อันนี้เป็นศูนย์ ไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์ อันนี้ลบหนึ่งแต่มีสองข้างหน้าเป็นลบสองโอเค อิเล็กตรอนเป็นลบใส่ฝั่งเลขมาก ใส่ฝั่งศูนย์หรือฝั่งลบสองฮัลโหล อิเล็กตรอนเป็นลบใส่ฝั่งศูนย์เก่งมากอ่ะฝั่งศูนย์ ฝั่งศูนย์ฝั่งศูนย์ฝั่งศูนย์ใส่ไปอีกสอง e ลบ การใส่สอง e ลบจะส่งผลให้ อันนี้ e เป็นลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสองแปลว่าฝั่งนี้มีศูนย์กับลบสองรวมกันได้ลบสองเท่าแล้วจบพักเอาไว้เลย พักเอาไว้เลย พักไว้ ต่อไปครับ ต่อไปครับ เอา เอ็ม เอ็น ลงมาครับ เริ่ม step หนึ่งมองธาตุที่ไม่ใช่ O กับ H เป็น มองใคร มอง เอ็ม เอ็น มอง เอ็ม เอ็น มอง เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น เท่ายังครับ เท่าแล้วครับ โอเค อ่ะ ต่อไปครับลูก step สองมองใครครับ step สองมอง O อ่ะมอง O ที่รัก อันนี้ไม่มี O อันนี้มี สี่ O เพราะฉะนั้นเราต้องเติมทางไม่มี O ถูกปะอันนี้มี สี่ O ต้องเติม สี่ O เติม สี่ O คือกี่น้ำ เติม สี่ O ก็คือ สี่น้ำ เก่งมาก อ่า สี่น้ำ เป็น step ที่สองนะครับ โอเค step ที่สองนะครับ ต่อไปมอง H เพราะเราใส่สี่น้ำเข้าไปปุ๊บ H มันเกิน แต่น้องระวัง H เกินกี่ตัวครับ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสองเป็นแปด H เกินมาแปดตัวครับลูก สี่คูณสองเป็นแปด ฝั่งนี้มี แปด H ฝั่งนี้ต้องใส่ แปด H บวก นี่คือ step สาม step ต่อไป step ที่สามนะครับ ใส่ แปด H บวก step ที่สี่ครับ ประจุนะครับ ประจุ อ่ะ ดูครับ ประจุเนี่ยให้ดูอิเล็กตรอนนะครับ ไหนดูครับลูก อันนี้อะไรครับ ประจุ ดูอิเล็กตรอน อ่ะ ดูประจุก่อน ดูประจุก่อน อันนี้บวกสอง อันนี้แสดงบวกสอง แปลว่าทั้งก้อนบวกสองทด ทดเลย อ่ะ บวกสองที่ทดก่อนเล็กๆ ทด ต่อไป น้ำไม่มีประจุเป็นศูนย์ ก้อนนี้ศูนย์ แปลว่า อันนี้รวมกันได้เท่าไหร่ครับ ทางซ้าย ทางซ้ายรวมกันได้ บวกสองเป็นบวกสองบวกกับศูนย์ก็ได้บวกสอง ถูกไหม อ่ะ ต่อไป น้องดูนะครับ มองก้อนใหญ่เห็นไหมครับ มองก้อนใหญ่ครับ ก้อนนี้ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มองก้อนใหญ่ก้อนนี้ลบหนึ่ง ก้อนนี้บวกเท่าไหร่ครับ ตอบครับ บวกเท่าไหร่ครับ บวกเท่าไหร่ครับ ดีมากครับ บวกแปดเก่งมาก เพราะเป็นบวกหนึ่งคูณแปดเป็นบวกแปด อ่ะทดครับ ลบหนึ่งเจอบวกแปดเป็นบวก ลบหนึ่งเจอกับบวกแปดครับเป็น บวกเจ็ดถูกไหมครับ ลบหนึ่งเจอบวกแปดเป็นบวกเจ็ด อิเล็กตรอนเป็นลบใส่ฝั่งเลขมาก อิเล็กตรอนเป็นลบใส่ฝั่งเลขมากเราใส่อิเล็กตรอนฝั่งบวกเจ็ดหรือฝั่งบวกสอง เราใส่อิเล็กตรอนฝั่งบวกเจ็ดหรือบวกสองเก่งมากใส่ฝั่งบวกเจ็ด อิเล็กตรอนเป็นลบ มีอยู่บวกเจ็ด ใส่อีกกี่ลบถึงได้บวกสอง ห้า อี เก่งมากอ่ะใส่ ห้า อี บวกไปเลย ห้า อี ลบ ฟังนะครับใส่เสร็จพี่ recheck ประจุให้ใหม่เลย พี่จะ recheck ประจุให้ใหม่เลยนะครับเช็คใหม่ตั้งแต่แรกพี่ recheck ให้เลยนะครับจริงๆมันได้แล้ว ดูครับอีกรอบครับดูประจุครับ ก้อนนี้บวกสองถูกไหมเพราะแสดงบวกสอง ก้อนนี้ไม่มีเป็นศูนย์ทางซ้ายเป็นบวกสองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ก้อนนี้แสดงประจุลบหนึ่งเป็นลบหนึ่ง ก้อนนี้บวกหนึ่งคูณกับแปดข้างหน้าเป็นบวกแปด อิเล็กตรอนเป็นลบแต่ใส่มาห้าเพราะฉะนั้นเป็นลบห้า ลบหนึ่งเจอกับบวกแปดเป็นบวกเจ็ดบวกเจ็ดเจอกับลบห้าเป็นบวกสองจบ แต่ยังไม่จบดีเพราะอะไรครับโลก เพราะว่า อันนี้สองอิเล็กตรอนแต่อันนี้ห้าอิเล็กตรอนน้องจะต้องคูณใหม่โอเค น้องต้องคูณใหม่ นะครับน้องต้องคูณใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นฟังนะครับเราก็แค่คูณสลับกันนะครับโอเค เราต้องทำให้อิเล็กตรอนมันเท่ากันเราสลับเลขครับมีสองเราคูณห้าจะได้เป็นสิบมีห้าเราคูณสองจะได้เป็นสิบทีนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตน้องเอาทั้งหมดคูณเสร็จแล้วเขียนใหม่ย้ำ คูณเสร็จแล้วน้องต้องเขียนใหม่นะครับเริ่ม เราบอกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันมีอยู่สองอิเล็กตรอนให้เอาเบอร์หนึ่งเนี่ยไปคูณห้า แล้วเขียนใหม่โอเค ให้เอาเบอร์หนึ่งไปคูณห้าแล้วเขียนใหม่ อ่ะเอาเบอร์หนึ่งคูณห้าเบอร์หนึ่งคูณห้าเป็น เบอร์หนึ่งคูณห้าเป็นห้า ซี แอล สองบวกกับสิบ E ลบ ไปเป็น N สองคูณห้าเป็นสิบ ซี แอล ลบ เขียนให้มันสวยงาม อีกรอบ อันนี้มีสองให้คูณห้าเขียนให้สวยงาม ยังไง เอาใส่ห้าถูกไหมอ่ะคูณเข้าไปแล้วใช่ไหม อันนี้เอาห้าคูณเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสองเป็นสิบ ระบุชื่อเซลล์ให้หน่อย อิเล็กตรอนอยู่ทางซ้ายไม่ต้องคิดเยอะรับ รับ reduction reduction อิเล็กตรอนอยู่ซ้าย reduction อิเล็กตรอนอยู่ซ้าย ต่อไป เห็นปะ ต้องคิดไหมเลขอะต้องคิดไหมไม่ต้อง ขอร้องนะครับน้อง แล้วน้องจำรีเนี่ย น้องอย่ามาแค่อะไร รับลดรี ไม่ได้นะครับน้อง น้องอย่ารีรีเฉยๆไม่ได้นะ รับลด reduction อิเล็กตรอนอยู่ซ้ายจำไว้ reduction เท่านั้น เพราะว่ามันมีคำว่า reduce กับ reduction เดี๋ยวจำสลับ รับลด อิเล็กตรอนอยู่ซ้าย reduction อย่าลืม ต่อไปเบอร์สอง เบอร์สองมี ห้า อี ให้คูณสอง เบอร์สองมี ห้า อี ให้คูณสอง อ่ะ ไล่คูณทีละตัว เป็นสอง เอ็ม เอ็น สองบวก บวก คูณสองเข้าไป เป็นแปดน้ำ ไปเป็น คูณสองเข้าไป สอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ลบ บวก ประจงประจุเอามาให้หมดนะครับ อย่าผิดนะครับ สองคูณแปดสิบหก H บวก บวกสิบ E ลบ เฮ้ย อิเล็กตรอนอยู่ทางขวาวะคิดอะไรเยอะวะ อิเล็กตรอนอยู่ทางซ้ายเป็นรับ อิเล็กตรอนอยู่ทางขวาเป็นจ่าย รับชื่อ reduction จ่ายชื่อ oxidation พี่ถามว่าน้องต้องมานั่งคิดไหมครับ เลขเลขลดเลขเพิ่มโคตรเสียเวลาไม่ต้องคิด รันตาม step นี้แล้วจบ อ่ะ พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้เป็นเบอร์สามแล้วกัน นี่สมการเบอร์สามกับเบอร์สี่แล้วกัน รีด็อกน้องก็จับสามบวกสี่จบ น้องก็ไปดูว่าเราสามารถตัดอะไรได้ไหม ถ้าเราตัดได้เราก็ตัด ถ้าเราตัดไม่ได้เราก็ไม่ต้องตัด อย่างอันนี้ตัดอะไรอย่างเดียวเลย ตัดอิเล็กตรอนอย่างเดียวเลยเห็นปะ น้องก็ลอกมาเลยครับ ซ้ายมีอะไรบ้าง ขวามีอะไรบ้าง อ่ะ ซ้ายมีไอ้ก้อนนี้นะครับขวามีไอ้ก้อนนี้นะครับลอกมา อ่ะลอกมานะครับเราก็จะได้คำตอบสุดท้ายจ้าทีนี้เพื่อความสวยงามโจทย์เขาเรียงอะไรมาเรียงตามโจทย์สักหน่อยเพื่อความสวย โจทย์เขาจะไม่ให้ H กับน้ำมานะครับน้องต้องใส่เอง เป็น สอง เอ็ม เอ็น สองบวกบวก ห้า ซี แอล สอง น้ำเนี่ยน้องต้องใส่มาเอง เนี่ยเห็นไหมในโจทย์มันไม่มีน้ำน้ำน้องใส่เอง แปดน้ำขวามือเป็น สอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ลบ บวกกับ สิบ ซี แอล ลบ บวกกับ สิบหก H บวก จบครับนี่คือคำตอบสุดท้าย ทำไมนี่คำตอบสุดท้ายเพราะว่าดุลในกรดครับไม่ต้องทำ step เพิ่มอย่างข้อเมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะ น้องครับเราสามารถ recheck ประจุได้พี่จะ recheck ประจุให้น้องดูดูนะ เอ็งเห็นตรงนี้ไหมนี่ recheck ประจุนะดู I บวกสองตรงนี้เห็นไหมบวกสองคูณสองเนี่ยเห็นไหมบวกสี่ ก้อนนี้ไม่มีเป็นศูนย์ก้อนนี้ไม่มีเป็นศูนย์แปลว่าซ้ายได้บวกสี่ ดูใหม่ เห็นลบหนึ่งตรงนี้ไหม ลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสอง บวกกับเห็นก้อนนี้ไหมลบหนึ่งคูณสิบ เป็นลบสิบแล้วเห็นก้อนนี้ไหม บวกหนึ่งคูณสิบหกเป็นบวกสิบหก มันต้องได้บวกสี่เท่ากัน ซ้ายแม่งบวกสี่ขวาแม่งต้องบวกสี่ดูครับ อันนี้ลบสองเจอกับลบสิบเป็นลบสิบสองถูกปะแล้วเจอบวกสิบหกเห็นไหมยังไงก็เท่าอันนี้ก็บวกสี่เห็นปะ ธาตุก็ต้องเท่าครับ คลอรีนมีสิบเท่าครับ เอ็ม เอ็น มีสองเท่าครับ H มีสิบหกเท่าครับ O มีแปดเท่าครับจบครับทุกตัวเท่ากันนี่คือ step ดุลสมการนะครับ โอเคจบครับ